3 เหรียญหายากราคาแพงนะครับผมก็คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาพูดถึง 3 เหรียญหายากราคาแพงนะครับก็มีข้อมูลยังไงเดี๋ยวมาฟังคลิปนี้กันให้จบด้วยนะครับผม เริ่มจากเหรียญแรกครับเป็นเหรียญบาทครุฑปี 17 นะครับ ก็ผมขอพูดตรงๆนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีเหรียญนี้กันอยู่ที่บ้านกันบ้างนะ ไม่มากก็น้อยนะครับแต่เชื่อว่ามี เหรียญบาทครุฑปี 17 เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่ ผลิตค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยบล็อกธรรมดา ไม่แพงนะครับบล็อกธรรมดาเนี่ยบอกเลยไม่แพงนะครับต้องเป็นบล็อกพิเศษเท่านั้นถึงจะแพงถึงจะหายากนะครับผมก็แล้วดูยังไงอันไหน บล็อกธรรมดาอันไหนบล็อกพิเศษนะครับก็ถ้าเป็นเหรียญบล็อกพระเศียรกลับเนี่ยก็คือด้านหน้ากับด้านหลังหันไปคนละทางกัน จะไม่แพงนะครับแต่ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรงก็คือด้านหน้ากับด้านหลังหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันจะแพงเข้าใจไหมครับถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจให้หน่อยครับ นะครับก็คือเพื่อนๆลองไปถือถ่ายกับกระจกนะถือกระจกไว้แล้วก็ถือเหรียญนะครับถ้าด้านหน้ากับด้านหลังหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แพงแต่ถ้า ด้านหน้ากับด้านหลังหันไปคนละทางไม่แพงนะครับซึ่งบล็อกธรรมดาที่ไม่แพงเนี่ยร้านเราเนี่ยขายให้นะครับเหรียญละ 99 บาทส่งฟรีสำหรับบล็อกธรรมดานะที่ไม่แพงนะบล็อกพระเศียรกลับ เหรียญละ 99 บาทใครอยากได้ทักเข้ามาได้เลยนะครับ นะแต่ถ้าเป็นบล็อกพระเศียรตรง นะครับก็คือด้านหน้ากับด้านหลังหันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย บอกเลยว่าราคาหลักพัน นะครับขึ้นอยู่กับว่าสวยแค่ไหนด้วยนะ ก็ดูให้ดีก่อนนะครับแล้วค่อยพิมพ์นะเพราะว่าเรื่องสัจจะเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องเงินนะครับเข้าใจว่าหลายคนอยากได้เงินนะแต่ว่าเราก็ต้องมีสัจจะด้วยนะครับมันต้องใช่ ตรงเป๊ะแบบที่ในคลิปบอกถึงจะเรียกว่ามีนะครับผม ข้อที่2นะครับเหรียญ1บาทครับเหรียญ1บาทแพงมีปีไหนนะครับเหรียญ1บาทเนี่ยแพงปีเดียวคือปี29นะครับ ปี29เนี่ยราคาสภาพสวยๆเนี่ยอยู่ที่หลัก ร้อย กลางๆ นะครับผมถึงหลักร้อยต้นๆนะครับ ร้อยต้นๆถึงร้อยกลางๆนะครับ ก็เพื่อนๆต้องดูให้ดีดูให้เป็นนะครับเหรียญ1บาทปี29เนี่ย ในปัจจุบันนะครับ ราคาซื้อขายเนี่ยก็อยู่ที่หลักร้อยต้นๆถึงหลักร้อยกลางๆ บางคนก็สงสัยเอ๊ะทำไมถึงแพง เหตุผลที่แพงเนี่ยเป็นเพราะว่าเหรียญ1บาทปี 29เนี่ย มีจำนวนการผลิตประมาณ4ล้านนิดๆนะครับ ก็ บอกเลยว่า เหรียญ1บาทปี 29เนี่ย แพงนะครับ เพราะว่าผลิตน้อย นะครับผม เรื่องราคาเนี่ยก็เกินหน้าเหรียญไปหลายร้อยเท่ามาก นะครับ ยังไงเนี่ยเพื่อนอยากให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะ ปีอื่นนะครับ1บาทยังไม่แพงนะ ต้องปี 29 เท่านั้นนะครับ ก็ ฝึกดูให้เป็นนะครับผม ดูง่ายมากนะครับ พลิกหลังเหรียญก็เห็นแล้วนะ ต่อมาเหรียญ5บาทที่แพง นะครับ คือปี 40 นะครับ 5 บาทปี 40 เนี่ย จำนวนการผลิตเนี่ย จะอยู่ที่ หลักหมื่นเหรียญต้นๆนะครับ ผลิตน้อยมากนะ ราคาซื้อขายเนี่ยก็อยู่ที่หลักหมื่นเช่นเดียวกัน นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ เรื่องความรู้เกี่ยวกับเหรียญเนี่ยก็ต้องติดตามช่องเราไว้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเรานะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับวงการเหรียญวงการนักสะสม นะครับ เพราะว่ามีเช่นนั้นเนี่ยพวกท่านเนี่ยจะพลาดข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับวงการนี้นะ ยังไงเนี่ยก็จะบอกว่าตลอดนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องดูก่อนนะครับ ดูก่อนใช้ ดูก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามิเช่นนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าหรือลูกค้าเราได้กำไรแน่นอนนะครับ ถ้าวันนี้คุณเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ คุณเอาไปใช้ทอนลูกค้า ลูกค้าได้กินฟรีบวกกำไร นะครับ เหรียญขายได้นะครับ นักสะสมรับซื้อกันอยู่นะ เพียงแต่ปีหายากเนี่ยมันก็จะ หายากนะฮะ ก็ดูดีๆก่อนนะครับ ถ้าไม่อยาก ที่จะ พลาดนะครับ ก็ฝากไว้ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเรื่องเหรียญนะครับ ก็ติดตามช่องเรานะ วันนี้ขออนุญาต เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากได้กระดิ่งนี่ขออนุญาตนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นกระดิ่งนะครับ มีกด ดังกังวานกึกก้องนะครับ เอาไว้เป็นส่วนประกอบของการไลฟ์สดนะครับ การที่เราพูดเรื่องเหรียญอะไรพวกนี้นะครับผม ยังไงเนี่ยก็ บางคนเนี่ยซื้อไว้ปลุก ก็ได้นะครับ เพราะว่าเสียงค่อนข้างดัง แต่ต้องวางกับพื้นราบนะครับผม โอเค ต่อเรื่องเหรียญ นะครับ ก็วันนี้มีเหรียญมาแบ่งปันนี่ เหรียญ1 บาทตราแผ่นดิน เพื่อนๆคนไหนชอบ เพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับ ทักมาเลย ร้านเราขายไม่แพงนะครับ เหรียญละ 50 บาท ส่งฟรีให้ด้วยนะครับผม ก็ เหตุผลที่เราขายไม่แพง เป็นเพราะว่า เหรียญผลิตเยอะนะครับ เหรียญค่อนข้างผลิตเยอะนะ บางคนจะเอา 2,000 3,000 นะครับ คืออย่าเอาเปรียบลูกค้านะครับ เชื่อผมเวลาค้าขายเนี่ย คือค้าขายให้มีกำไร แต่อย่าเอาเปรียบลูกค้า เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ บางคนเนี่ย ขายทีแบบโอ้โห 3-4 พัน เหรียญผลิตแค่เหรียญผลิตหลายร้อยล้านเหรียญนะครับ เหรียญบาทตราแผ่นดินน่ะถ้าเป็นบล็อกธรรมดา ผลิตหลายร้อยล้านเหรียญ นะครับ อย่าเอาเปรียบลูกค้านะครับ ค้าขายให้มีกำไรไม่ผิดนะครับ แต่อย่าเอาเปรียบลูกค้าเกินควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังไงผมก็ฝากไว้ นะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากขายเหรียญผมเข้าใจนะว่าอยากได้เงิน แต่คุณอยากขายราคาเอาเปรียบลูกค้าได้ไหมครับอ่ะก็ถ้าได้พิมพ์1นะครับ ใครได้พิมพ์1นะ ใครที่ไม่ได้พิมพ์2นะฮะพิมพ์เอาไว้นะ ก็ผมจะบอกตลอดนะ เพื่อนๆวงการเหรียญนะครับ ใครที่ดูช่องผมอยู่เนี่ย ผมเข้าใจว่าทุกคนอยากได้เงินไปปลดหนี้ไปใช้นะครับ แต่ว่าเราอย่าเอาเปรียบลูกค้านะครับ เพราะว่า ถ้าลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเขารู้ว่าเหรียญที่เขาซื้อไปเนี่ยขายได้แค่ไม่เท่าไหร่เนี่ย สุดท้ายอ่ะเขาก็ไม่กลับมาซื้อคุณแล้ว คือขายพอเป็นกำไรไม่ผิดนะครับ อย่างคุณซื้อมา อาจจะซื้อมาสัก100ขาย200 300 400ไม่ผิดนะครับ แต่ ถ้าเหรียญนั้นเนี่ยเขาเล่นกันอยู่แค่หลักสิบเนี่ย คุณไปขายหลายพันเท่าเนี่ย คือมันไม่ใช่อ่ะ มันเหมือนแบบ หลอกลูกค้า มันเอาเปรียบลูกค้าเกินไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยก็ฝากไว้ตรงจุดนี้ด้วยนะ คือเข้าใจแหละบางคนไม่มีความรู้นะครับ แต่คุณดูช่องผมเท่ากับคุณรู้แล้วไง ก็อย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ